ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ สมัย ชาแนลก็จะพามาดูไร่ข้าวโพดนะครับ ก็ ทีแรกคิดว่า จะได้ยังไงเนาะ แต่พอ มาดูวันนี้อีกรอบนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ ฝักโอเคอยู่ครับ ดูสิครับฝักใหญ่อยู่นะครับ มันก็เป็นบางที่ที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ว่าบางที่มันก็โอเคอยู่ ก็ <coughs> อีกสักประมาณ กลางๆเดือนหน้า ก็คงจะเกี่ยวได้แล้วนะครับ เพราะว่า ข้าวโพดรุ่นนี้มัน อายุของมันก็ ร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบวันนะครับ ฝักพอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ พอได้อยู่ครับพี่น้อง มาดูรอบที่แล้วก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมเนาะมันจะมีฝักให้ไหมเนาะ แต่พอได้กลับมาดูรอบนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ฝักดีฝักใหญ่อยู่ครับ อืม ฝักใหญ่แต่ไม่มี ตรงที่งามๆกับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนที่มันงามตั้งแต่ตอนมันเป็น ไอ้นั่นอยู่ ไอ้ตรงที่ล่างๆนั้นไม่ค่อยงามตอนที่แรก กับฝักดีกว่านะครับ ก็ไม่เป็นไร ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่สมัยมาทำไร่ นู่นนะครับ ยาวไปนู่นเลยครับ ที่ป่าเหลืองๆที่กำลังเริ่มเหลืองยาวไปนู่นเลยนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับปีนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าจังหวะในการทำเราไม่ได้ ก็ต้องเอาตามสภาพสำหรับปีนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ สมัยก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป น่าจะเป็นการเกี่ยวข้าวโพดนะครับสำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวรอติดตามได้นะครับกับสมัย ชาแนลสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ